สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.3 นะครับ จะเป็นช่วงการ ติวเพื่อเตรียมตัวสอบขึ้นม.4 นะครับแนวข้อสอบชุดนี้เป็นแนวข้อสอบชุดที่2นะครับ มาดูเราจะมาเริ่มกันนะครับ Direction ครับ read the dialogue and choose the best answer นะอ่านบทสนทนาแล้วก็เลือก ข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ข้อ1 situation คือ at school situation ก็คือสถานการณ์นะครับ สถานการณ์เกิดขึ้นที่ โรงเรียนครับ พิงกี้กับไมค์คุยกัน พิงกี้บอกว่า I got an F in Thai นักเรียนจำอันนี้ไว้มานะครับ F ใช่ and นะครับ ฉันได้ F ตัวหนึ่งนั้นในวิชาภาษาไทยนะครับ หมายว่าครับแสดงว่า F นี่เป็นเกรดตกนะครับ ตกนะครับ เหมือนศูนย์นะ เพราะฉะนั้นนะทำไงดีครับ ถ้าเกิดเพื่อนบอกว่าติดศูนย์หรือได้ F เราก็ต้องทำไมครับ จะด่ามันไปเลยก็ไม่ได้นะฮะ ต้องให้กำลังใจเพื่อนนะครับ และพิงกี้บอกว่า thank you for cheer me up cheer up ก็คือให้กำลังใจนะครับ แสดงว่าประโยคที่หายไปเป็นประโยคการให้กำลังใจครับ Don't worry you are so lazy <laughs> มันด่านะครับ Don't give up and try again give up อย่ายอมแพ้นะ try again คือลองใหม่นะครับ พยายามใหม่ ไม่ใช่ลองนะ พยายามใหม่ ข้อ2ถูกนะครับ เป็นการให้กำลังใจครับ ก็ขอบคุณ มาดูข้อ2ถึงข้อ3สถานการณ์นะครับ at the sea ที่ ทะเลครับ ทิมกับจอห์น ทิมบอกว่า What shall we do this afternoon ทำอะไรดีตอนบ่ายเนี่ย What shall we do this afternoon นะครับ เป็นการถามความคิดเห็นนะครับ ว่าจะทำอะไร We หมายถึงทั้งสองคนนะครับ ทั้งคนพูดและคนฟัง I have no idea ยังไม่รู้เลย I'm sorry about that เสียใจด้วย We are so tired พวกเราเหนื่อยมากนะ Let's go sunbathing ไปอาบแดดดีกว่า นี่เป็นความคิดเห็นนะครับ ถูกนะครับ ทำอะไรดีก็ไปอาบแดดดีกว่านะครับ ทิมบอกว่า I think it's not interesting activity ฉันคิดว่ามันไม่ใช่กิจกรรมที่น่าสนใจนะ Why don't we play football ทำไมเราไม่ไปเล่นฟุตบอลล่ะ ข้อ3ว่าไงครับ จะเห็นด้วยไหมเนี่ย คนนี้ให้ความเห็นว่าไปเล่นฟุตบอลดีไหม ทีมบอก let's go แสดงว่าต้องเห็นด้วยถูกไหมครับ ไปกันดีกว่านะครับ เห็นด้วยครับ ตัวไหนเห็นด้วยครับ That's good idea. That's good idea. เอ้ย เป็นความคิดที่ดีนะครับ Let's go ไปกันเถอะปะ A กับ B A นะครับ A and B are friends เป็นเพื่อนกัน and long time no see ไม่ได้เจอกันนานครับ A บอกว่า Hi B, nice to meet you. B บอกว่า Hello อะไรต่อครับ ก็ต้อง nice to meet you too นะครับ ดีใจที่ได้พบคุณเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ เมื่อกี้ข้อ 4 เฉยๆนะครับ มาดูข้อ 5 At home ครับ Son กับ Dad คุยกัน Dad, I'm going shopping at evening market. ฉันจะไปช้อปปิ้งที่ตลาดตอนค่ำนะ Dad บอกว่า beware of pickpocket. Pickpocket กับพวกล้วงกระเป๋านะ ระวังพวกล้วงกระเป๋านะ There are a lot of people there. มีคนเยอะอยู่ที่นั่นนะ Thank you, Dad. Pickpocket แปลว่าล้วงกระเป๋านะครับ ขโมยจะมาล้วงกระเป๋าเอากระเป๋าตังค์เราไปนะครับ The father says that because พ่อพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับ นะครับ อยากให้ลูกชายดูแลกระเป๋าตังค์ตัวเองให้ดีนะครับ He wants his son to take care of ดูแลครับ his wallet wallet กระเป๋าตังค์ครับ เดี๋ยวจะมาล้วงกระเป๋าเอาไปซะแทนจะได้ซื้อไม่ได้ซื้อ <laughs> Your daughter asked your advice นะครับ ลูกสาวคุณถามความคิดเห็น ถามคำแนะนำคุณนะครับ advice about how to lose her weight เกี่ยวกับการลดน้ำหนักครับ ถามคำแนะนำเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักครับหนึ่งก็บอก You and your friend should read more book ต้องอ่านหนังสือมากขึ้น You need more some carbohydrate more some นะ <laughs> ต้องคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นนะ You should go exercise คุณควรจะไปออกกำลังนะ I go out to have a dinner ข้อ3ถูกนะครับ คุณควรจะออกไปออกกำลัง จะได้ลดน้ำหนักนะครับ You want to ask your roommate for their opinion about the meeting. คุณต้องการจะถามความคิดเห็นของเพื่อนร่วมห้องเกี่ยวกับความคิดเห็นเรื่องการไป meeting นะครับการไป meeting กับการไปพบปะจะเจอกันมานะครับ What's your ของคุณเป็นยังไง How's your show การแสดงของคุณเป็นยังไง Am I fine? ฉันสบายดีหรือเปล่า What do you think of the meeting? คุณคิดยังไงเกี่ยวกับ meeting ครับ ข้อ 8 Your friend's dog died หมาของเพื่อนตายครับ What will you say คุณจะพูดว่าไงครับ หมาของเพื่อนตาย ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ I'm sorry to hear that เสียใจด้วยนะ หมาของเขาเขาก็รักนะครับ A tourist look at a map มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งกำลังดูแผนที่อยู่ and he doesn't understand it ไม่เข้าใจครับ What will you say คุณจะพูดว่าไงครับ Can I help you มีอะไรให้ฉันช่วยไหม Can you help me? Where do you come from? What's your name? มีอะไรฉันช่วยไหม Do not disturb แปลว่าห้ามรบกวนนะครับ What does this sign mean นะห้ามรบกวนครับ Do not disturb แปลว่าไม่มีห้ามใครมายุ่งนะ ห้ามใครมารบกวนนะครับ No one will อันนี้เป็นผลนะครับ แต่ความจริงแล้วที่สิ่งที่เขาต้องการคือไม่ต้องมาเคาะประตูห้ามเข้าข้างในนะครับ Do not disturb ห้ามรบกวนครับ ข้อ 11 Where did his brother go? พี่ชายเขาไปที่ไหน He went to the office นะครับ past tense ครับ Brother ผู้ชายครับ He went to the office ไปไหนครับ ไปออฟฟิศครับ Have you seen my newspaper? คุณเห็นหนังสือพิมพ์ของฉันไหม ใช่อันนี้ป่ะ Is this it? ใช่อันนี้ไหม แสดงว่าเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าถามว่าใช่หรือเปล่า Are there any stone blocking the street? มีหินบล็อกถนนไว้หรือเปล่า นะครับ ข้อ 13 นี่ความจริงแล้วเป็นประโยคคำถามแบบ yes no นะครับ เห็นไหมเห็นไหม I didn't see any ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ ไม่เห็นอะไรครับ any stone นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับ พูดเป็นประโยคปฏิเสธขึ้นมา ส่วนข้ออื่นเทนไม่ได้นะครับ ข้อ 14 Would you like to join me for lunch? ไปทานอาหารกลางวันด้วยกันไหม เป็นการเชิญชวนชักชวนครับ I love to, thank you. อยากไปด้วยตกลงตั้งเอง I love to ก็ไปด้วยนะครับ Thank you ขอบคุณมากที่ชวนนั่นเอง ข้อ 15 Why haven't you finished your homework yet? ทำไมคุณยังทำการบ้านไม่เสร็จอีกล่ะ ทำไมถึงยังทำการบ้านไม่เสร็จ ถาม why ครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า I have finished reading กำลังอ่านจบหนังสือวิทย์นะครับ I arrived back home really late วันนี้กลับบ้านช้านะครับ มาถึงบ้านช้า วันนี้มาถึงบ้านช้าเลยยังทำการบ้านไม่ทำงานบ้านไม่เสร็จนะครับ I would like to work at the library อยากจะทำงานทำที่ห้องสมุด I like to have my mathematics class อยากจะไปเรียนคณิตศาสตร์ ทำไมยังทำไม่เสร็จครับ กลับถึงบ้านช้าครับ Did you give อันนี้จะเป็นกรรมนะครับ The grocery last week ต้องเป็นกรรมนะครับ ประธานคือคำว่า you นะครับ ตัวที่พอจะเป็นกรรมได้ก็สองตัวนี้นะครับ เพราะว่านี่เป็น object ได้ ข้อที่ถูกคือ Did you give them the grocery last week? เพราะ grocery มันเป็น สิ่งของเครื่องใช้ใช่ไหมครับ คงเอาไปให้กับสัตว์ไม่ได้ฮะสัตว์ก็มีสิ่งของเครื่องใช้ You had better wait until the doctor คุณควรจะรอจนกระทั่งหมอเป็นไงครับ อันนี้เป็นการกระทำของกรรมนะครับก็คือการกระทำของกรรมครับ ไม่มีเรื่องเทนมาเกี่ยวข้องนะครับ คุณควรจะรอจนกว่าหมอจะมานะครับ Until the doctor come.
Come หมอคนเดียวใช่ไหมครับ Comes นะครับเอกพจน์บุรุษที่3ครับ เป็นตัวบอกเวลานะครับ ข้อ 18 last month นี่อดีตแล้วนะครับ My brother went fishing พี่ชายฉันไปตกปลาครับ He couldn't catch any fish ไปตกปลาก็น่าจะได้ปลาบ้างนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็แสดงว่าขัดแย้งนะครับ ขัดแย้งก็ใช้ but นะครับ แต่ครับ ไม่ได้อะไรมาเลย19 If you want to lose weight, you should not eat so อะไรครับ fatty food อาหารพวกอาหารที่มีไขมันเยอะต้องไม่กินนะอาหารที่มีไขมันนี่ต้องมันเป็นนามนับไม่ได้นะ คุณไม่ควรที่จะกินอาหารที่มีไขมันเยอะนะครับ ไม่ควรกินเยอะ เยอะในที่นี้ต้องเป็นใช้กับนามนับไม่ได้นะครับ fatty food มากครับ ไม่ควรกินอาหารที่มีไขมันมาก ข้อ 20 I'm writing a letter to Alice ฉันกำลังเขียนจดหมายถึง Alice ครับ Who ผู้ซึ่ง next door to me ผู้ซึ่ง อยู่ ประตูถัดไปให้เพื่อนข้างบ้านนะครับ แต่ต้องเขียนจดหมายไปหาแสดงว่าเดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ used to live ครับ เคยอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ Choose the best statement based on the situation. Donald, I have been running for hours. ฉันวิ่งมาหลายชั่วโมงนะ ไอดาบอก I know รู้แล้ว Let's find a place to rest. หาที่นั่งพักก่อนดีกว่า Donna and Ida feel ทั้งสองคนนี้เขารู้สึกยังไงครับ ก็หาที่พักก็ต้องรู้สึกเหนื่อยถูกไหมครับ เหนื่อยแน่นอน ตัวไหนแปลว่าเหนื่อยเขาหน้า tired ครับเหนื่อย ข้อ 22 Choose the best statement based on the situation. Your friend won a prize in English contest. เพื่อน ชนะ การแข่งขันภาษาอังกฤษครับ เพื่อนชนะการแข่งขันเราต้องพูดว่าไงครับ You say ก็ ต้องดีใจด้วยนะครับ Congratulations เอ้ยดีใจด้วย Choose the most situation a suitable sentence to complete the conversation เหมือนเดิมครับ Merry Christmas, Merry Christmas, daughter. Merry Christmas ลูกสาว ลูกสาวบอก Merry Christmas to you too, Daddy. พ่อบอกว่าไงครับ ลูกเลยบอกว่า Oh, thank you so much. ขอบคุณมากๆแสดงว่าต้องให้อะไรสักอย่างถูกไหมครับ จึงบอกโอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ ลูกสาวต้องได้ของขวัญแน่นอนเลยนะครับ This gift is just for you. นี่ของขวัญนี่เอามาให้สำหรับคุณเท่านั้นนะโอ้ขอบคุณมาก ข้อ 24 the most suitable เหมือนเดิมนะครับ How was your trip to the aquarium and the museum? การเดินทางไปสวนน้ำและพิพิธภัณฑ์เป็นยังไงมั่ง We think they tired to give us too much information. พวกเราคิดว่าพวกเขานะคงเหนื่อยที่จะให้ข้อมูลมากเกินไปกับเรานะ จิมบอกว่าไงครับ Learner เลยบอกว่า We were not able to remember everything นะครับ จิมบอกว่าไงครับ ให้เยอะแน่นอนใช่ไหมครับ ให้เยอะแน่นอนครับ หมายความว่าไงนะเขาเหนื่อยที่จะให้ข้อมูลมากเกินไปครับ What do you mean ครับ พวกเราจำไม่หวัดไม่ไหว คงบอกเล่าใหญ่เลยนะครับ ข้อ 25 เหมือนเดิมครับ จิมกับแอนนี่ Can I help you carry those boxes? มาให้ฉันช่วยถือกล่องพวกนั้นไหม Yes แสดงว่าให้นะครับ Where do you want me to put them? มันให้ฉันไปวางที่ไหนนะครับ แสดงว่าตกลงนะครับ ตกลงแค่ไปช่วย เพราะฉะนั้น I really appreciate your help นั้นดีใจมากเลยที่คุณช่วยนะครับ ขอบคุณนะครับซาบซึ้งในความช่วยเหลือนะครับ Appreciate your help 26 เหมือนเดิมครับ What are you going to wear to the university party? คุณจะใส่อะไรไปงานปาร์ตี้ของมหาลัยเหรอ แนนซี่บอกว่าไงครับ จิมมี่บอกว่า You can't do that. อย่างนั้นไม่ได้นะ แนนนี่บอกว่า What will happen if I do? จะเกิดอะไรถ้าเกิดฉันจะทำแสดงว่าเขาบอกว่าเอ้ยไม่ได้แต่อย่างนั้นไม่ได้นั่นเองนะครับใส่ชุด maybe อาจจะเป็น something casual like some old dress อาจจะไปในชุดเก่าๆก็ได้นะ นั่นข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 ใส่อย่างนั้นไม่ได้นะ ฉันอยากจะใส่นะทำไมอ่ะ น่าเกลียดไป อยากให้เห็น ไอ้ชุดธรรมดาเป็นงานปาร์ตี้มันก็ยังไงอยู่นะครับ What's the matter? You look upset. คุณแลดูเครียดๆนะ My car broke down. รถพัง So I arrived late this morning. ฉันเลยมาช้าเมื่อเช้านี้ Why didn't you ทำไมคุณยังไม่อะไรครับ It would take much too long. มันจะช้ามากกว่านี้นะ ทำไมคุณจึงไม่อะไรครับ ให้เดินมา ทำไมไม่เดินมาล่ะ Why should you walk to the office instead? อย่างนั้นทำไมไม่เดินมาล่ะ โอ้ยยิ่งช้าไปใหญ่เลย28 You are late again นะมาสายอีกแล้วสกอตบอกว่าไงครับ That's what you said the last three times. สามครั้งที่แล้วก็พูดอย่างนี้นะ I really mean it this time. ครั้งนี้ฉันหมายถึงจริงๆนะครับเขาพูดว่าไงครับ ถึง พูดตั้งสามรอบแล้วเจ้านายไม่เคยจะพอใจ เดี๋ยวตอบสายแล้วนะอ๋อ I will be on time from now on เดี๋ยวตั้งแต่นี้ไปฉันจะมาให้ตรงเวลานะเป็นการ เป็นประโยคไอ้ สัญญานะครับสัญญา ข้อ 29 We go to the airport to meet your friend from Canada. You นะครับพบคุณไป airport เพื่อไปพบเพื่อนที่มาจากแคนาดาครับ It is the first time for him to come to Australia. มันเป็นครั้งแรกที่มาออสเตรเลียครับ You say คุณพูดว่าไงครับ เพื่อนมาออสเตรเลียครั้งแรกเราไปรับเพื่อนครับ แสดงว่าตอนนี้อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ มาครั้งแรกครับ ก็ต้อง ยินดีต้อนรับสู่ออสเตรเลีย Welcome to Australia. ถ้าข้อ2 Welcome back แล้วยินดีต้อนรับกลับสู่นะครับ แสดงว่าเขาอยู่ออสเตรเลีย ข้อ 30 You come to school late. คุณมาโรงเรียนช้าครับ When your teacher asks you why เมื่อครูถามคุณว่าทำไมถึงมาช้า You say คุณพูดว่าไงครับ มาช้าเพื่อครูถามว่าทำไมถึงมาช้า เราตอบว่าไง เหตุผลที่มาช้าครับ ข้อหนึ่งฉันกินอาหารเช้าตอน8 โมงอ่ะ I got up late this เมื่อเช้าตื่นสาย นี่ข้อนี้เป็นเหตุผลได้ โดนบ้องหูหรือเปล่าไม่รู้นะ ข้อ31ครับ Choose the most suitable statement เหมือนเดิมนะครับ You are asking a senior teacher คุณกำลังถามคุณครู อายุเยอะนะฮะ at your school about your report เกี่ยวกับรายงานของคุณนะครับ What should you say คุณจะพูดว่าไงครับ คุณครูที่อายุเยอะนะครับ ต้องสุภาพเรียบร้อยสุภาพกับเขาด้วยนะครับ เกี่ยวกับรายงานครับ I hope you don't mind my asking ฉันคิดว่าคุณคงไม่ว่าอะไรนะ ที่ฉันขอจะถามอะไรหน่อย But have you seen my report yet? คุณดู report ให้ผมหรือยังแนวนี้สุภาพสุดนะครับ 32รอยกับอลันครับ Look at that painting, it's great. ดูภาพวาดอันนั้นสิโหเยี่ยมเลย How about the portrait over there? แล้วภาพเกี่ยวกับภาพคนตรงโน้นอะไรเป็นไงมั่ง I don't like it. ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบ นี่เป็นความคิดเห็นนะครับ เป็นภาพคน portrait นะครับ คนนี้ไม่ชอบอลันว่าไงครับ So do I เหมือนฉันก็เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เขาไม่ชอบก็ต้องไม่ชอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่า so do I นี่เป็นการชอบนะครับ ต้องเป็นประโยคบอกเล่านะครับ I like it too ฉันชอบ I saw it too ไม่ได้ You don't คุณไม่ชอบมันเหรอ อันนี้แหละ You don't คุณไม่ชอบเหรอ ถามไม่แน่ใจไง33ครับ A friend dropped and broke his mobile phone เพื่อนทำมือถือตกแตก What should you say คุณจะพูดว่าไงดีครับ ข้อหนึ่ง How clumsy งี่งุ่มง่ามอะไรอย่างนี้นะด่าเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนก็ชกเอา ข้อสอง ข้อสอง Oh dear โอ้ยโอ้ยแย่เลย You really should be more careful คุณต้องระมัดระวังมากกว่านี้นะข้อนี้แหละนะครับ แต่ก็เสียหายพออยู่แล้วไม่ต้องมาเหยียบย่ำต่อนะครับ How do you go to school คุณมาโรงเรียนยังไงอ่ะถามวิธีการครับ How do you go to school ครับ I go to school on foot ถามเป็น present นะครับ How do you go to school เดินมา แต่นี้มันเป็นอดีตนะครับ ไม่ได้ 35 ดูเนื้อเรื่องและตอบคำถามครับ Research show that งานวิจัยบอกว่า breakfast is important อาหารเช้าสำคัญ for good health สำหรับสุขภาพที่ดี Both children and adults ทั้งเด็กหรือผู้ใหญ่ should eat a healthy breakfast every day ควรทานอาหารเช้าที่มีคุณดีต่อสุขภาพทุกวัน What does this passage tell you about breakfast? Passage นี้บอกอะไรคุณเกี่ยวกับอาหารเช้า บอกว่าอาหารเช้าเป็นไงครับ สำคัญนะทุกคนควรจะกิน Everyone should eat breakfast. โอเค จบแล้ว 35 ข้อ ลองนับดูสิครับได้เท่าไหร่ โอเคครับ คิดว่าคงได้ประโยชน์บ้างนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ